วาระการประชุมในวันนี้ของสภา นั่นก็คือการพิจารณากฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งจะมีกฎหมายพรบคู่ชีวิตเข้ามาประกบในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นการเดินทาง อันยาวไกลของตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคก้าวไกลนะครับ เรายื่น สมรสเท่าเทียมการแก้ปพพหนึ่งสี่สี่แปดเนี่ย ตั้งแต่มิถุนายนปีหกสาม ปีนี้ก็ผ่านมาสองปีเรียบร้อยนะครับ ต้องขอใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมนะครับ ขอบคุณทางคณะทำงานของทางสภากรรมาธิการที่สภาแล้วก็ของพรรคนะครับที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมได้เข้าสู่การพิจารณานะครับ หลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของเนื้อหาก็ได้พูดไปหลายครั้งนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะมีการส่งไปให้ครม.ตีความ หกสิบ วัน ก็ได้อภิปรายไปแล้วนะครับถึงความสำคัญ จริงๆแล้วเรื่องความเท่าเทียมแบบนี้มันต้องคุยกันที่ศาลตั้งต้นความคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเรื่องของรายละเอียดอาจจะทำให้เหมือนกันยังไงก็ได้ แต่ผมคิดว่าเรื่องความความเท่าเทียมปุ๊บมันก็คือต้อง ศาลตั้งต้นทางความคิดก็คือเริ่มต้นกันที่กฎหมายเดียวกันนะครับ เปลี่ยนจากชายและหญิงให้เป็นบุคคล การที่มีกฎหมายเฉพาะก็เป็นการที่แสดงให้ออกว่าเรามีกฎหมายเฉพาะสำหรับกลุ่มคนเฉพาะก็อาจจะเป็นวิธีคิดที่อาจจะไม่ได้ตรงกับทางพรรคก้าวไกลนักนะครับ แต่ไม่ว่าวันนี้ผลจะออกมาอย่างไรพรรคก้าวไกลก็ยังจะสู้ต่อไปนะครับ ยังจะมีการทำงานในกรรมาธิการ แล้วก็คงจะต้องรอฟังการอภิปรายในวันนี้ เพราะว่าหลายหลายฉบับนะครับพรบหลายฉบับก็ยังไม่ได้ฟังลงในรายละเอียด ก็ยังคงยังจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็คงจะดูว่าเราจะโหวตไปในทิศทางไหน แต่ยังไงก็ตามเรายังขอยืนยันว่าจะเดินหน้าสู้ต่อไปในชั้นกรรมาธิการเพื่อให้ได้ซึ่งมาซึ่งความเท่าเทียม แล้วก็ความหลากหลายทางเพศแน่นอนครับ เดี๋ยวต่อไปอยากจะให้ครูทันนะครับ เจ้าของร่างได้มีโอกาสพูดกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อย ก็คงจะเน้นถึงเรื่อง ความคิดเห็นของหน่วยงานราชการในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมาที่ไปดองอยู่เนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างก็อยากจะสื่อสารผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะคะ ครูทันผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ก็อยากจะเรียนทุกท่านว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภานั้นนะคะ คณะรัฐมนตรีนะคะจะนำเหตุผลการไม่รับร่างสมรสเท่าเทียมนะคะ โดยจะมี กระทรวงยุติธรรม กรมคุ้มครองสิทธิ์นะคะ แล้วก็ กฤษฎีกามาให้ความเห็นนะคะ ซึ่ง หกสิบวันที่ท่านได้เข้าไปร่วมให้ความเห็นในการศึกษา หกสิบ วันนี้นะคะ ท่านพบว่า ทุกหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หน่วยงานกระทรวงการต่างการต่างประเทศกรมการปกครองนะคะหรือแม้แต่กระทั่งกองบำเหน็จบำนาญลักษณะคนที่เข้ามาให้ความเห็นก็มีลักษณะที่เป็นชายนะคะเป็นชายที่ masculine นะคะก็มีความเห็นด้วยกับสมรสเท่าเทียมแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาในการปฏิบัติงานเลยนะคะ แต่ว่าคนที่มีปัญหา คือกฤษฎีกานะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในการทำงานกับคนไม่ได้เป็นหน่วยงานปฏิบัติงานกับคนที่มีปัญหาเป็นหน่วยงานที่ทำงานกับกฎหมายเท่านั้นแต่ไม่ทราบความเห็น นะนี่มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่าประเทศไทยนั้น ชินกับระบบ จากบนลงล่างคำสั่งจาก top to bottom เสมอ นะฮะ แต่เวลาที่เราจะสื่อสารจากข้างล่างขึ้นข้างบนมักจะมีปัญหาและมักที่จะไม่ได้รับฟัง นี่คือโครงสร้างการสื่อสารแบบอำนาจนิยมนะคะ วันนี้ท่านอยากจะเรียกร้องผู้แทนราษฎรทุกท่านนะคะถึงแม้ว่ามติคณะรัฐมนตรีและวิปรัฐบาลจะไม่รับร่างสมรสเท่าเทียมแต่สสทุกท่านมีเอกสิทธิ์ ท่านรู้ดีว่า ประชาชนต้องการอะไรนะฮะ เราไม่ได้ขอสิทธิ์นะฮะเราขอคืนสิทธิ์ที่ท่านพรากเอาไปนะฮะ นั่นหมายถึงว่าท่านสสทุกท่านรู้ดีสิ่งที่ประชาชนต้องการที่สุดในขณะนี้คือสสที่ซื่อตรงสสที่ซื่อตรงและก็ยึดมั่นในหน้าที่ของตัวเองนี่คือความหวังของประเทศนะฮะ อย่าให้ประชาชนสิ้นศรัทธานะฮะกับระบบกลไกรัฐสภา เพราะถ้าเกิดประชาชนยิ่งสิ้น ศรัทธานั่นหมายถึงความมั่นคงของสสทุกท่านก็ไม่มีความหมาย วันนี้เราทำให้สสทุกคนนะฮะมีความหมาย ทำงานเพื่อประชาชนและเราต้องยืนยันสิ่งนั้นจริงๆค่ะ ฝากเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ